ระทึกไฟไหม้อาคารเรียนโรงเรียนดังลพบุรีก่อนครบรอบสถาปนาเพียง 1 วัน เมื่อเวลา 16:10 น.ของวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ร้อยตำรวจเอกวีรพันธ์ชื่นชม รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารเรียน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมรายงานผู้บังคับบัญชา และประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลข้างเคียง และรถดับเพลิงมณฑลทหารบกที่ 13 จำนวน 15 คัน เพื่อดับเพลิงดังกล่าว ที่เกิดเหตุเป็นอาคารเรียน 3 ชั้น อาคาร 4 ซึ่งเป็นอาคารเรียนวิทยาศาสตร์ และห้องเรียนปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่มีสารเคมี โดยเพลิงได้โหมไหม้ชั้น 1 ซึ่งเป็นห้องประชาสัมพันธ์ก่อนลุกลามไหม้ไปยังชั้น 2 และชั้น 3 ในแนวเดียวกัน อย่างรวดเร็ว เนื่องจากในพื้นที่ดังกล่าว มีเอกสารและกระดาษอยู่ภายในห้อง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรี ได้ปลดกระแสไฟฟ้าที่จ่ายให้อาคารเรียน และเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ได้เร่งควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด และพยายามดับไฟที่ลุกไหม้ โดยใช้เวลากว่า 40 นาที เพลิงจึงสงบลง โดยมีนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางวิลาทิพย์สลาชีพ นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา นายอดิศรอัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมอำนวยความสะดวกในการดับเพลิง ท่ามกลางความแตกตื่นของคณะครูและนักเรียน ซึ่งอยู่ภายในโรงเรียน และเตรียมที่จะจัดงานวันสถาปนาโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครบรอบ 124 ปี ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 นี้ โดยสาเหตุในเบื้องต้น คาดเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากลำโพงเสียงตามสาย ก่อนลุกลามเข้าในห้องประชาสัมพันธ์ดังกล่าว ทั้งนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งสำหรับค่าเสียหายยังประเมินไม่ได้ครับ
แล้วก็โทรแจ้งผู้บังคับบัญชา ระหว่างรอเราก็เอาถังดับเพลิงมาฉีดกัน
เหตุประมาณกี่โมงครับผอ.
4 โมงกว่าๆครับ
4 โมง 10แล้วเนาะประมาณเนี่ย
4 โมงกว่าหลังฝนตก
หลังฝนตกพอดีอ่ะ
หลังฝนตกใช่
หลังฝนตก
4 โมงเย็น
จากข้างนอกห้องก่อน
จุดนั้นมีน้ำ
ท่านครับเราอาคารที่เกิดเหตุนี้เป็นตึกสี่ที่เป็นอาคารเรียนหรือว่าเป็นอาคาร
อาคารเรียนครับอาคารวิทยาศาสตร์
อ๋ออาคารเรียนวิทยาศาสตร์
ครับ
ตอนนี้มีเลขที่ไหมครับท่านครับเลขที่
เนี่ยเวลาเกิดเหตุ
เลขที่โรงเรียนนะฮะมีครับแต่ผมจำไม่
ใช่ครับ
เวลาเกิดเหตุ
ได้
อ๋อท่านจำไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
ไม่เอาอย่าง
เลขที่โรงเรียนมีครับ
ไม่ได้สัมพันธ์นั่นแหละ อาจารย์ครับตอน ตรงบริเวณที่เกิดเพลิงไอ้เปลวไฟช็อตเนี่ยมันเป็นผนังปูนหรือผนังไม้
มันเป็นหน้าต่างไม้ด้วยแล้วเป็นผนังปูน
หน้าต่างไม้ใช่ไหม มีเชื้อพอดี
เป็น ครับ
ในห้องก็เอกสารเยอะมาก
แน่นอนครับห้องโรงเรียนมีทุกห้องครับห้องพักครู
ชั้นสองเป็นอะไรฮะ
ชั้นสองจะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ครับ
ถ้าถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็นห้องสารเคมีละ
โอ้โห
ชั้นสองเหรอ
แล้วชั้นสามแล้วครับ
ชั้นสองชั้นสามนั่นแหละประมาณนั้น
ห้องเคมีห้องเรียนเคมี
มีสารเคมีครับเป็นห้องเรียนห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับ
อ๋อ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์
มันก็จะมีสารเคมีอยู่บ้างในนั้นยังเข้าไปข้างในไม่ได้
ต้องรอพิสูจน์หลักฐาน
เดี๋ยวผมตัด
ครับผม
ไฟตึกนี้ไปก่อนนะ
ตัดไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ไม่ผมจะตัด เฉพาะตึกเนี้ย
ครับ
ไปจ่ายส่วนรวมก่อน
ครับ
เพื่อที่เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยจ่ายทีหลัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับได้ครับได้ครับ